สวัสดีครับ Nat Kitsuwan ครับ Live from US ไม่ได้ Live US on Facebook เนี่ย long time นะฮะ ผมเห็นเพื่อนเมื่อกี้คนหนึ่งกดหัวใจให้ แนะนำตัวได้ไหมครับ คุณเป็นคนแรกในรอบหลายเดือน ให้ดูบรรยากาศทิวทัศน์นะสัก10 นาที ขอบคุณนะครับที่เข้ามา <coughs> ทักทายกัน บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าเลน ให้ดูบรรยากาศเฉยๆก็ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ <coughs> ที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้ค่อยมีใครเห็น ผมเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าลอง ไปทำอีกส่วนหนึ่งขึ้นมานะ <coughs> วันนี้ก็ลองกลับมาใช้เพราะเนื่องจากว่ามีปัญหาขลุกขลักเล็กน้อยก็เลยลองกลับมา อยู่ในเฟซนะครับแล้วก็เป็นการ ถ่ายทอด ก็ไปไปมาๆนะฮะถือว่าเป็นการ แบ่งปันความสุขแบ่งปันสิ่งที่เรามี ให้เพื่อนๆได้เห็น บนโลกใบนี้นะ นี่ก็ส่วนหนึ่งของ <coughs> พาล์มบีชเคาน์ตี้นะ รัฐฟลอริดา บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ฝนตกนะ ก็เทปนี้เดี๋ยวก็จะถูกถ่ายทอดแล้วก็ลง ไปอยู่ใน <coughs> พี่ยูด้วยนะฮะ อันนั้นคือเพื่อนๆที่อยู่ใน พี่ยูก็ อาจจะไม่ได้เห็นผม ไลฟ์ไประยะใหญ่ๆนะ <laughs> เนื่องจากว่า <coughs> ก็บอกให้ฟังว่าเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหา ก็ยังพยายามดูอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าขณะนี้คือผมไลฟ์ไม่ได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่า ซับหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง <coughs> จริงๆแล้วพักหลังนี้ก็ไม่ได้ ไลฟ์ใน แอปพลิเคชันบ่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วใน YouTube มันต้องผ่านกฎ ถึงจะไลฟ์ได้นะ 1,000 sub แต่ว่าที่ผ่านมาหลายๆเพื่อนหลายๆท่านก็ใช้ แอปช่วยกันก็ได้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มีการตรวจจับมากขึ้นนั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว sub ผมก็ไม่ถึงนะเพิ่งจะเริ่มต้นลองเปลี่ยนแพลตฟอร์มลองย้ายทำดูว่า sub ไม่ถึงก็เลยอาจจะเด้งขึ้นมา ว่าไม่ได้ ก็ไม่ใช่ปัญหานะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ของฟรีมีอีกเยอะนะเราทำในเฟซก็ได้นะ ของมีฟรีๆมีอีกเยอะนะในโลกใบนี้ผมมี ทรัพย์สินทางความสวยงามซึ่งหลายๆท่านบนโลกใบนี้ก็อาจจะไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้น ทรัพย์สินที่ผมมีผมก็ถ่ายทอดจากตรงนี้ไปนะ <coughs> ก็ถือว่า จริงๆเราก็ได้2แพลตฟอร์มนะถ้าเราไม่สนใจถึงว่าจำนวนที่เราจะต้องได้เราจะต้องผ่านกฎ ผมมามองย้อนตัวเองก็จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องถ้ามันมีปัญหาหรืออุปสรรคมากเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ตามกฎเกณฑ์ที่เขาสร้างไว้จนทำให้เรา หลายๆท่านจิตตกไปแล้วนะแต่ผมนี่ นั่งคิดอยู่เมื่อคืนนะเราพยายามแก้ไขอยู่จนรู้สึกว่าเรามันหมดความสามารถ ไม่ได้ความสามารถไม่ได้หมายความว่ามันหมดไปนะไม่ใช่ หมดความสามารถที่จะทำเพราะเนื่องจากว่ากฎเกณฑ์ก็สร้างไว้มันค่อนข้าง สีเขียว <laughs> ก็ไม่ได้นะเพราะนั้นมันไม่ได้เราก็ไปแบบอื่นนะผมก็กลับมาในลักษณะแบบเดิมแล้วก็ถ่ายทอดไป ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะมันอยู่ที่ว่าเรานำเสนออะไรนะ ก็ขอขอบคุณนะใครที่เข้ามาดูทีหลังแล้วก็แม้ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะ ก็พยายามจะถ่ายทอดสิ่งดีๆแล้วก็ความสวยงามบนโลกใบนี้ เท่าที่มีนะฮะ ไปกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ทะเลท้องฟ้าหรือว่า park หรืออะไรก็แล้วแต่นะก็จะพยายามถ่ายทอดไปให้เพื่อนๆ ได้เห็นได้ชมถึงจะเป็นบางครั้งจะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ก็จะบอกว่า ในหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งในหนึ่งทางมันไม่เหมือนกันนะอย่างเนี้ยผมขับรถทุกวันก็ประมาณแบบนี้ แต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทางหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นในทุกๆวันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเสมอนะฮะ เพราะนั้น ก็อย่าไปคำนึงถึงว่า เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวนะ มันอยู่ที่ว่าเรานำเสนอ เอาความจริงใจของเราเราอยากจะนำเสนอในสิ่งที่เรามีให้กับเพื่อนๆ นี่เป็นการทดสอบครั้งแรกนะผมยังไม่ได้ เห็นเพื่อนๆเข้ามาทักทายในไลฟ์แต่ก็มีคนแวะดูอยู่นะอาจจะไม่รู้จักหรือรู้จักก็แล้วแต่นะ ขอให้ถึงโดยที่ไม่มีใคร <laughs> ทักทายนะ ถือว่าเป็นไลฟ์ที่ แหมเนาะ ประทับใจอีกหนึ่งประทับหนึ่งอีกหนึ่ง ความรู้สึกเลยนะเพราะเนื่องจากว่าไม่มีใครทักทาย <laughs> ชอบจริง ขอขอบคุณนะถ้าใครเข้ามาดูทีหลัง ถ้าใครจำผมได้ก็ทักทายกันหน่อยนะ <coughs> เดี๋ยว กลับให้ดูสักเล็กน้อยอาจจะไม่เห็นหน้า <laughs> ถึงที่ทำงานแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็เราก็จะกลับมาอยู่ในลักษณะของการทำงานเหมือนเดิมนะในเฟซแล้วก็ อย่างที่บอกคือมันมีปัญหานิดนึงในเราอาจจะไม่ผ่านกฎเกณฑ์ตรงนั้นแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตทำไม่ได้คืออนาคตมันยังเป็นไปได้อยู่นะเป็นไปได้อยู่เพียงแต่ว่ากฎเกณฑ์ที่เราใช้ทางลัดกันเนี่ย <laughs> มันอาจจะถูกตรวจสอบ ซึ่งปกติแล้วมันไม่ได้กฎเกณฑ์ที่เขาต้องผ่านซับ 1,000 นะฮะอันนี้ผมที่ผ่านมาเราก็หลายๆท่านก็ทำไปพอสมควรผมก็มีส่วนพอสมควรนะแล้วก็ <coughs> เราก็ไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์ตรงนั้น เลดี้นะฮะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเรากำลัง ฝ่าฟันตรงนั้นให้มันผ่านไป แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นทางลัดทางพิเศษที่เขา เมื่อสมัยก่อนย้อนไปไม่กี่ปีก็ไม่มีใครรู้แล้วเราก็เริ่มทำกันขึ้นมานะรอเฉยๆแต่ปัจจุบันก็คือ <laughs> ผมโดนคนแรกมั้งตอนที่เห็นอาจจะมีหลายๆท่านโดนแต่ไม่มีใครบอกกันนะแต่ว่าคือมันถูกตัดสิทธิ์การไลฟ์ไปนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ เดี๋ยวก็รอให้มันถึง 1,000ก่อนนะเพราะจริงๆแล้วมันก็เริ่มมาไม่กี่เดือนเองนะฮะ <coughs> สัก 5-6 เดือน ก็ไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เร่ง speed การมีตัวตน จริงๆ ในทั้งสองแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะมันก็มีรายได้ที่แตกต่างกัน แล้วมันก็มีช่องทางการหาเงินที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าตรงไหนก็ได้นะกรณีอย่างที่ผม มีงานประจำอยู่ เราก็จะใช้แค่ช่องทางที่เหลือๆเล็กๆ เอาไปดัดแปลงหรือเอาไปช่วยเหลือไปทำให้มันเกิด ผลกำไรหรือสิ่งที่มันงอกเงยขึ้นมา ตรงเนี้ย ก็จะทำให้ผม มีรายได้พิเศษเป็นก็แก๊กก็แก๊กมาเข้ามาในกระเป๋านะก็เพื่อนๆหลายคนก็คงมีแบบเดียวกันนะแต่ถ้าคนที่ไม่มี รายได้เป็นหลัก หรือไม่มีงานทำเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้งานประจำมันค่อนข้างยากเนาะยากน้อยลงก็ต้องพยายามคีปไว้ก่อน นาทีนี้นะฮะ ใครที่ยังไม่จะออกมาทำให้มันปังผมขอแนะนำว่าอย่าถ้าจะออกจากงานแล้วมาให้มันปังก็ตอนนี้อย่าพึ่งนะเพราะเนื่องจากว่า สถานการณ์ของโลกมันค่อนข้างย่ำแย่นะ <coughs> นั่นคือผมก็ต้องคีปงานของผมไว้เป็นหลักก่อน งานด้านโซเชียลมีเดียก็ต้องเป็นงานรองลงมา เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ก็พยายามจะต่อสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ติดตามผมนะฮะ Nat Kitsuwan Live from US จะมี คอนเทนต์มีวิธีการไลฟ์มีเทคนิคแปลกๆ และมีการถ่ายทอด วิวทิวทัศน์หรือว่าอะไรที่คุณไม่เคยเห็น แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาดูกันนะแล้วก็ <coughs> แต่ว่าใครที่อยู่ใน YouTube ก็ติดตามหน่อยนะ ต่อไปก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกตัดต่อจากไลฟ์สดของ Facebook ไปลงมากหน่อยนะ คงจะไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนเดิม เหมือนแต่เก่านะฮะที่หายไปพักหนึ่งก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นแฟนๆกันใน YouTube แล้วจะเจอกัน ถ้าสนใจก็ติดตามอยู่นะ ไปติดตามใน Facebook นะเหมือนกันเลยนะ ติดตามใน Facebook ได้เลย เขียนสะกดแบบเดียวกันเลยนะ Nat Kitsuwan นะครับ เราไปติดตามกันในนั้น แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันต่อนะฮะเราจะโตไปด้วยกันไม่ว่าในโลกแพลตฟอร์มไหนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ วันนี้ เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาตัว เองไปทำงานก่อนนะฮะดูแลตัวคนเองสำคัญที่สุดนะครับ เพื่อนฝูงคนรอบข้าง แบ่งปันเท่าที่แบ่งปันได้นะฮะ แล้วก็เน้นย้ำบุปการีดูแลเขาหน่อยนะครับ อย่าละเลยนะฮะ <coughs> ดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างและเขาจะดูแลเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อน ผม Nat Kitsuwan Live from US สวัสดีครับ
And on and on we'll go.